สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสาร น้ำผลไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งได้อย่างไรค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเรามาทบทวนเนื้อหาจากสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ของแข็ง ของแข็งเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ ต่อไปของเหลวกลายไปเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการกลายเป็นไอ ต่อไปนะคะ เมื่อแก๊สกลายมาเป็นของเหลว เราเรียกว่าการควบแน่น แล้ววันนี้เราจะมาทำการทดลองว่าของเหลวเปลี่ยนมาเป็นของแข็งได้ไหมอ่าแล้วมันเรียกว่าอะไรนั่นเองนะคะ เราจะไปทำการทดลองว่าเมื่อของเหลวเปลี่ยนมาเป็นของแข็ง เราเรียกการเปลี่ยนสถานะนั้นว่าอย่างไรนั่นเองค่ะกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง การทดลองของเราในวันนี้นะคะ คือน้ำผลไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาความรู้ว่าน้ำผลไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งได้อย่างไร โดยใช้การทดลองนะคะ เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้ว เรามาอภิปรายผลกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองในวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีอยู่ที่บ้านสามารถทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือมีน้ำผลไม้ อ่างพลาสติก น้ำแข็งป่น แก้วพลาสติกใสหรือขวดใส เกลือแกงและช้อนค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ
ตอนนี้น้ำผลไม้กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะคะ เรานำเกล็ดน้ำแข็งตักลงในแก้วใสอีกทีหนึ่งค่ะ สังเกตเกล็ดน้ำแข็งในแก้วใสค่ะ เราจะเห็นว่าเกล็ดน้ำแข็งจากของแข็งเริ่มกลายมาเป็นของเหลวหรือน้ำมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูคิดว่านักเรียนคงทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันหน่อยดีกว่าค่ะ คุณครูนะคะมีคำถามมาถามนักเรียนและรับบี้ค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ ก่อนทำกิจกรรมน้ำผลไม้ในแก้วมีสถานะใดคะ และมีสมบัติเป็นอย่างไร รับบี้ตอบได้ไหมคะ
ก่อนการทำกิจกรรม น้ำผลไม้ในแก้วมีสถานะเป็นของเหลว รับบี้จำได้ว่าของเหลวมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ มีปริมาตรคงที่ และผิวหน้าเรียบ และรักษาระดับค่ะ
และเมื่อนำน้ำผลไม้ไปแช่ในอ่างน้ำแข็งที่ผสมเกลือเป็นเวลาสองนาทีนะคะ น้ำผลไม้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
รับบี้สังเกตเห็นว่าน้ำผลไม้ยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
เอ แล้วนักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้เมื่อเวลาผ่านไปกี่นาทีคะ แล้วน้ำผลไม้เปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
รับบี้สังเกตเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไปสิบนาที น้ำผลไม้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ น่ามหัศจรรย์มากเลยค่ะ
แล้วที่รับบี้บอกคุณครูว่าน้ำผลไม้เปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็งเนี่ย เกล็ดน้ำแข็งมีสถานะใดและมีสมบัติเป็นอย่างไรคะ อะไรนะคะรับบี้
เกล็ดน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็ง สัมผัสแล้วรู้สึกเย็นค่ะ
แล้วเมื่อเวลาผ่านไปปริมาณของน้ำผลไม้และเกล็ดน้ำแข็งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเอ่ย รับบี้ว่ายังไงคะ
เมื่อเวลาผ่านไป น้ำผลไม้มีปริมาณลดลง ส่วนเกล็ดน้ำแข็งมีปริมาณมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้ไปเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เป็นการเปลี่ยนจากสถานะใดไปเป็นสถานะใดคะ แล้วเราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าอะไรคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
แรบบี้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้เปลี่ยนจากสถานะของเหลวเป็นของแข็ง แต่การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็ง รับบี้ไม่แน่ใจค่ะว่าเรียกว่าอะไร
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนสักครู่ค่ะ เพื่อไปสืบค้นข้อมูล รับบี้ล่ะคะ สืบค้นข้อมูลอะไรมาได้บ้าง
จากการสืบค้นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งเรียกว่าการแข็งตัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ ใช่แล้วค่ะ การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งนะคะ เราเรียกว่าการแข็งตัวค่ะ นักเรียนคิดว่าน้ำผลไม้เกิดการแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้เพราะเหตุใดคะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
อืม รับบี้คิดว่าเพราะว่ามันเย็นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราทำให้น้ำผลไม้นะคะ เย็นลงทำให้น้ำผลไม้เกิดการสูญเสียความร้อนค่ะ น้ำผลไม้จึงเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งนั่นก็คือเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองค่ะ เอ แล้วเมื่อเรานำเกล็ดน้ำแข็งนะคะ มาวางไว้นอกอ่างน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสถานะใดคะ แล้วเราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าอะไรคะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ ตอบว่าเกล็ดน้ำแข็งซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ
ถูกต้องค่ะ การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวเราเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ รับบี้รู้ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็รับบี้เรียนมาแล้วค่ะจำได้แม่นเลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ เอ แล้วนักเรียนและรับบี้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้ในกิจกรรมนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่คะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
รับบี้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ
แล้วนักเรียนและรับบี้รู้ได้ยังไงคะเนี่ย
เนื่องจากน้ำผลไม้ที่แข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งยังคงเป็นสารเดิมนั่นก็คือยังคงเป็นน้ำผลไม้เหมือนเดิมเพียงแต่มีสถานะเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นค่ะสังเกตได้จากเกล็ดน้ำแข็งเมื่อเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำผลไม้จะได้น้ำผลไม้ที่มีสีเหมือนเดิมค่ะ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยทั้งนักเรียนและรับบี้นะคะ หากนักเรียนต้องการฝึกตอบคำถามในฉันรู้อะไร นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมเพื่อมาตอบคำถามได้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้กิจกรรมก็จบลงแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนและรับบี้ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ รับบี้ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
รับบี้ได้เรียนรู้ว่าเมื่อนำน้ำผลไม้แช่ในอ่างน้ำแข็งผสมเกลือ น้ำผลไม้เปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็งและเมื่อนำเกล็ดน้ำแข็งไปวางไว้นอกอ่างน้ำแข็งผสมเกลือเกล็ดน้ำแข็งก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งนักเรียนและรับบี้เลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ จากกิจกรรมและจากการสืบค้นข้อมูล เราได้เรียนรู้ว่าสสารซึ่งในกิจกรรมนี้ก็คือ น้ำผลไม้ซึ่งเป็นของเหลว เมื่อทำให้เย็นลงจนถึงระดับหนึ่ง สสารนั้นจะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการแข็งตัว ส่วนของแข็งเมื่อได้รับความร้อนจะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการหลอมเหลว ทั้งการแข็งตัวและการหลอมเหลวเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
อ๋อ รับบี้นึกออกแล้วค่ะ สิ่งที่รับบี้ได้เรียนในวันนี้อีกอย่างก็คือ รับบี้รู้วิธีทำเกล็ดน้ำแข็งจากน้ำผลไม้ไว้คลายร้อนแล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะรับบี้ และสำหรับกิจกรรมในครั้งหน้านะคะ เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนค่ะ หากนักเรียนมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ อยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ ไว้ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูไม้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไม้และรับบี้ค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะแล้วก็มาดูสรุปอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ อ่าน้ำแข็งกลายไปเป็นของเหลวเราเรียกว่าอะไรคะ การหลอมเหลว ส่วนน้ำกลายไปเป็นแก๊สเราเรียกว่าการกลายเป็นไอนะคะ ต่อไปแก๊สกลับมาเป็นของเหลวได้ไหม ได้ เราเรียกว่าการควบแน่นนั่นเอง ต่อไปนะคะ สุดท้ายในการทดลองวันนี้ก็คือของเหลวกลับไปเป็นของแข็งเราเรียกว่าการแข็งตัวนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย